ถ้าเรามองย้อนกลับไปในศาสนาที่จะใช้คำว่าศาสนาก็ได้หรือว่าอะไรมันเราจะเรียกกันง่ายๆว่าศาสนาผีอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าพวกแบบความเชื่อท้องถิ่นหรือศาสนาท้องถิ่นมันคือการที่มนุษย์มันสัมพันธ์กับธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อืมอืมอืม
สัมพันธ์กับต้นไม้สัมพันธ์กับลำธารสัมพันธ์กับข้าวแล้วมันถึงเริ่มพัฒแล้วมันถึงเริ่มพัฒนาไปสู่การสร้างแบบ กระบวนคิดอะไรบางอย่างที่มันไม่ได้เห็นแค่ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นแค่สิ่งนั้นอย่างเช่นแบบว่าคนไทยกับข้าวใช่ปะข้าวเป็นอาหารที่แบบว่าแบบคนไทยรับประทานเป็น
อืม
รายได้อันดับ
ต้นต้นเออ
แรกอันดับต้นๆแล้วมันก็จะเห็นว่าชาวนาได้สร้างพิธีกรรมขึ้นมาเนาะเพื่อเพื่อที่จะสานสัมพันธ์กับข้าวอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่การเอาข้าวมาทุบๆๆๆแล้วก็กินอะแต่ว่ามันมีกระบวนการบางอย่างที่มันพยายามสร้างความสัมพันธ์เช่นการบูชาข้าวก่อนการเพาะปลูกหรือว่าการแบบเออในบางพื้นที่มันก็จะมีพิธีกรรมบางอย่างก่อนการเก็บเข้าสู่ยุ้งฉางหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม อืม
แปลว่าจริงๆแล้วมันเห็น layer ของความสัมพันธ์กับบางสิ่งอาจจะเป็นพระแม่โพสพขึ้นมาหรือมันอาจจะเป็นอะไรต่างๆหรือว่าพระแม่คงคากับน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ปะก็จะมีการลอยกระทงอะไรต่างๆเพื่อการสานสัมพันธ์กับ
อืม อืม
กับสิ่งที่เรามองไม่เห็นน่ะ
อืมอืม
เออเพราะถ้ามันถ้าเรามองว่ามันเป็นน้ำเฉยๆแบบ น้ำอะไรอย่างเงี้ยเออโดยที่มันไม่มี layer อะไรไปมากกว่านั้นนะเราก็จะไม่จะเราก็จะไม่รู้สึกว่าเราต้องสานสัมพันธ์อะไรกับมันอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 